มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านใดก็ตามที่ติดตามคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้ในช่วง หัวค่ำหรือว่าช่วงบ่ายก็สวัสดีทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับ เริ่มข่าวแรกครับ ไปดูหลังเกมที่ชนะลูตันทาวน์1-0 ครับ คอมเมนต์จากเอริกเทนฮากสรุปย่อๆว่ายังไงบ้างนะฮะ เอริกเทนฮากพูดถึงการ ใช้โอกาสที่มีเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นประตูมากขึ้นครับ เพราะว่าเขาเชื่อมั่นเลยนะครับว่า 4 โอกาสที่ยูไนเต็ดได้จ่อๆในครึ่งแรกเนี่ยอย่างน้อยมันควรจะเป็นประตูบ้างครับ เทนฮากบอกว่าทีมสร้างสรรค์โอกาสมากมาย แต่ว่าชีวิตมันจะง่ายขึ้นถ้าเรายิงได้เร็วกว่านี้ คือถ้าลูกแรกมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลูก 2 ก็ตามมา เดี๋ยวลูก 3 ก็อาจจะตามมา มันก็จะดีขึ้นเอง เขาก็เลยบอกกับลูกทีมในช่วงพักครึ่งว่าเฮ้ยการดันขึ้นสูง การพยายามเน้นเอาประตูแรกให้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เสี่ยงเลย เพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเราดันขึ้นสูงแล้วโหลดผู้เล่นขึ้นไปข้างบน ให้มากขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็มีโอกาส ที่จะทำประตู ได้มากขึ้นเช่นกัน เทนฮากยังพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับของคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็ราสมุสฮอยลุนซึ่งตอนนี้เนี่ย มันยังไม่มีการ confirm ออกมานะครับว่าจะเจ็บนานเท่าไหร่ แต่ว่า เทนฮากก็บอกเลยนะครับว่าณตอนนี้มันไม่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยที่คุณจะเสียนักเตะ คนใดไปก็ตามครับ เพราะว่า สิ่งที่มันขาดหายไปของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้คือการสร้าง routine หรือว่าการสร้างความคุ้นชินกันระหว่าง นักเตะแต่ละคน สังเกตคือ back four นะครับ4คนหลักเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วนะยังไม่ได้เล่นร่วมกันเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคนนี้ก็เจ็บ เดี๋ยวคนนั้นก็ป่วย เดี๋ยวคนนี้ก็หายนะครับ มันก็เลยไม่เกิดความคุ้นชินเกิดกิจวัตรในการเล่น ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับก็คือห้ามมีนักเตะคนไหนเจ็บหลังจากนี้ ซึ่งจริงมันก็ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่ว่า ก็ ภาวนาแล้วกัน ว่าอย่าให้มีนักเตะเจ็บเพิ่มนะครับส่วนการสแกนนะครับ อาการบาดเจ็บของฮอยลุนแล้วก็เอริกเซนเนี่ย ก็ต้องรอดูผลกันต่อไปณตอนนี้คือยังไม่มีข่าวออกมานะครับ ขณะเดียวกันแฮร์รี่แม็กควายเองนะครับก็ได้พูดถึงการกลับมานะครับเป็นสุดยอดผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้นะครับอีกครั้งหนึ่งคือกลับมาฟอร์มดีนั่นแหละนะฮะ แม็กควายก็บอกว่าเขาเนี่ยตัดสินใจถูกต้องนะครับที่ปฏิเสธข้อเสนอจากเวสต์แฮมแล้วก็อยู่ที่ยูไนเต็ดต่อไปนะครับเขายอมรับว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ลงเล่นเยอะเท่าไหร่ โอกาสในการลงสนามของเขาน้อยนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าพอจะได้เล่นต่อเนื่องเนี่ยเขาก็เจ็บ เขาก็ป่วยนะครับฉะนั้นมันก็ยังจับจังหวะการเล่นของตัวเองไม่ได้ ขณะเดียวกันณเวลานี้ครับแม็กควายก็บอกว่าเขาเนี่ยสนุกกับการลงเล่นกับยูไนเต็ดมากแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้แย่งตำแหน่งตัวจริง เขาต้องการที่จะรักษา position นะครับตำแหน่งการเล่นเป็นตัวจริงแบบนี้ต่อไปให้ได้ จากประสบการณ์ของเขาที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็ไม่น้อยแล้วนะครับเขารู้ดีครับว่าเขาเนี่ยต้องทำงานหนัก ในสนามซ้อมมาโดยตลอด เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับฤดูกาลที่แล้ว ฟอร์มของลิซันโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอล วารานซึ่งเป็นเซนเตอร์ระดับท็อปของยุโรปนะครับ ฟอร์มของคู่หูลิชาวารานดีมากนะครับฉะนั้นแม็กควายก็ได้โอกาสมาเยอะแต่ว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะต่อสู้ ที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงให้ได้ทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ระดับทีมชาตินะครับ อีกหนึ่งสถิตินำมาฝากครับเรื่องราวของเมสันเมาท์นะฮะ ชาร์ตนี้ดูไม่ยากครับแนวตั้ง คือสถิติในการสไลด์แย่งบอล โดยเฉลี่ยครับ คูณกับอัตราส่วนการครองบอลของแต่ละทีมแล้วนะครับแล้วก็แนวนอนครับจะเป็นสถิติ การ เข้าแย่งบอล เฉลี่ยต่อ 90 นาทีและปรากฏว่าเมสันเมาท์นะครับโอ้โหอยู่ขวาบนเลยนะครับ เขาสไลด์แย่งบอลในแต่ละเกมเกือบ สูงสุดนะฮะ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยในการพยายามเข้าปะทะเล่นเกมรับมากที่สุด ในลีกคนหนึ่งเลยครับ เราจะเห็นว่าเมาท์เนี่ยเป็นนักเตะที่สร้างจังหวะ transition คือเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเข้าสกัดบอลเข้าแย่งบอลแล้วก็เปลี่ยนจังหวะให้เป็นช็อตโต้เร็วของยูไนเต็ด ถ้าเราดูในเกมเจอลูตันนะครับเมาท์ทำแบบนี้ได้หลายครั้งโอเค อาจจะยังไม่มีแอสซิสต์อาจจะไม่มีประตูนะครับแต่ว่าเราเห็นสิ่งนี้จากเมาท์มากขึ้นเมาท์คือพลังงานครับ แล้วก็คือตัวที่จะสร้างจังหวะเกมรุกเร็วให้กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างน้อยก็มีประโยชน์ต่อทีมไม่มากก็น้อยนะฮะ อีกหนึ่งสถิติที่นำมาฝากนะครับ <laughs> นั่นคือเรื่องของ ตัวรุกที่ยิงประตู น้อยอยู่ครับ นี่คือสถิติของ ทีมที่ได้ประตูจากนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตัวรุกครับ ยูไนเต็ดทำได้ 13 ประตูนะครับ 12 ประตูมาจาก นักเตะ ในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ปีกแล้วก็กองหน้า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 92.3% เราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีทีมใหญ่ ใน ชาร์ตนี้ครับ เพราะว่าทีมใหญ่พวกอาร์เซนอลแมนซิตี้หรือแม้แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยตัวรุกของเขาทั้งตัวริมเส้นแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเขาทำประตูได้หมดฉะนั้นทั้งการเปิดป้อนจากปีก นะครับการจบสกอร์โดยปีกแล้วการเปิดป้อนให้กองหน้าอย่างฮอยลุนเนี่ย ก็หวังว่าจะพัฒนามากขึ้นตรงนี้นะครับ เรื่องราวของข่าวซื้อหุ้น 25% ของเซอร์จิมเรดคลิฟ ก็ถูกนำมา confirm โดยเดวิดออนสตีนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic อีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย ไซมอนสโตน tier 1 BBC ก็รายงานไปแล้วนะครับ สิ่งที่ออนสตีนอัปเดตเข้ามานะครับสรุปสั้นๆก็มีหลายประเด็นด้วยกันอย่างแรกคือไอการซื้อหุ้น 25% ของเซอร์จิมเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้นะครับหรือไม่ก็สัปดาห์หน้า ตอนนี้เนี่ยขั้นตอน มันอยู่ในช่วงสุดท้ายละมันใกล้จะหาข้อสรุปข้อตกลงกันได้แล้ว แล้วตระกูลเกลเซอร์นะครับก็จะต้องไปแจ้งเรื่องนี้ต่อ New York Stock Exchange นะครับ ในสัปดาห์หน้าอย่างที่ทราบกันนะครับ แมนยูไนเต็ด ก็เป็น บริษัทมหาชนนะครับก็จะต้องมีการ พูดเรื่องนี้หรือว่าประกาศเรื่องนี้ต่อผู้ถือหุ้นให้รับทราบโดยทั่วกัน โดยที่หุ้น 25% ของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับจะมาพร้อมกับการควบคุมด้านฟุตบอลทั้งหมดนั่นหมายความว่าตระกูลเกลเซอร์จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับด้านฟุตบอลอีกต่อไปก็จะไปดูเรื่อง commercial เรื่องเชิงพาณิชย์อะไรต่างๆไป นะครับขณะเดียวกัน ก็มีการพูดถึงคนที่จะเข้ามาทำงานฟากบริหารครับในตำแหน่ง CEO หรือว่าตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารอาจจะเปลี่ยนเป็นชองโคลดบลองครับนี่คืออดีต ประธานสโมสรแล้วก็อดีต CEO ของยูเวนตุสผู้ที่ เคยดูแลยูเวนตุสนะครับหลังจากที่ยูเว่ตกชั้นจากเหตุการณ์เกาโชโปลีเมื่อปี 2006 แล้วก็ทำให้อย่างน้อยการเงินการตลาดของยูเวนตุสเนี่ย มันดูดีขึ้นครับนี่คือนักบริหารด้านการเงินการตลาดที่ดีคนหนึ่ง ขณะเดียวกันตำแหน่งผอ.กีฬาครับหรือว่า Director of Football ก็มีชื่อของพอลมิเชลนะครับ อดีตผอ.กีฬาของโมนาโก แล้วก็อดีตหัวหน้าแมวมองของทั้งสเปอร์นะครับไลป์ซิก แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันผู้ที่เคยค้นพบนักเตะอย่างซาดิโอมาเน่ซนฮึงมินคีแรนทิปเปียอะไรแบบนี้มาแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งชื่อนะครับที่เข้ามาเช่นกันคือดูกี้ฟรีดแมน ดูกี้ฟรีดแมนคืออดีตกองหน้าของคริสตัลพาเลสครับและปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งผอ.กีฬาหรือว่า Director of Football ของคริสตัลพาเลส บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยฟรีดแมนพาเลส มันดูแบบชื่อชั้นมันไม่ได้อยู่ในระดับสูงมากแต่ฟรีดแมนเนี่ยนะครับคือคนที่ ซื้อนักเตะแล้วก็ปั้นดาวรุ่งขึ้นมา ยืนระยะให้กับพาเลสได้ด้วย ตัวเม็ดเงิน ที่ไม่สูงมากครับ เอเบเรชีเอเช่ไมเคิลโอลิเซ่นะครับนักเตะเหล่านี้ถูกซื้อหรือถูกดันขึ้นมาหรือดาวรุ่งหลายคนเนี่ยนะครับ ของคริสตัลพาเลสเนี่ยอยู่ในการดูแลของดูกี้ฟรีดแมนตั้งแต่ปี 2017 ครับฉะนั้นนี่คือ ผู้บริหารฝ่ายผอกีฬาที่ใช้เงินไม่เยอะแต่ว่าสามารถปลุกปั้นดาวรุ่งสร้างนักเตะอายุไม่เยอะนะครับให้มายืนระยะในทีมชุดใหญ่ได้นั่นเองนะฮะ ทิ้งท้ายที่เรื่องราวที่ผมพาดหัวไว้นะครับว่าโอ้ยมันบ้าไปแล้วนะครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือตารางคะแนนครับยูไนเต็ด ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลบางส่วนครับว่าหรือว่าส่วนมากนะครับว่าโอ้โหรูปแบบการเล่นมันยังไม่สวยงามมันยังไม่ชัดเจน นะครับดูแล้วมันยังแบบมันยังไม่ดีอ่ะ แต่สุดท้ายนะครับอันดับขึ้นมาที่6เฉยครับต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนจะเตะในวีคเนี้ยยูไนเต็ดอยู่ที่8นะครับคือนิวคาสเซิลกับไบรตันเนี่ยอยู่ในอันดับที่ดีกว่า แต่กลายเป็นว่านิวคาสเซิลครับสัปดาห์นี้บุกแพ้บอร์นมัธ 0-2 ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-1ครับส่วนยูไนเต็ดก็ชนะลูตันไป ทำให้แต้มเนี่ยมันขยับขึ้นมา2อันดับครับจากที่8ขึ้นที่6นะฮะ และทำให้ตอนนี้เนี่ยยูไนเต็ดตามวิลล่าที่ชนะฟูลแลมไป 3-1 นะฮะ ตามอยู่4แต้ม ตามสเปอร์อยู่แค่5แต้มเพราะว่าสเปอร์เนี่ยแพ้วูฟนะครับเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา ตามอาร์เซนอลลิเวอร์พูลอยู่6แต้มแล้วก็ตามซิตี้อยู่7แต้ม ถามว่าทำไมเฮ้ยเล่นแบบกระท่อนกระแท่นแบบนี้นะฮะแต่ทำไมขึ้นไปที่6ได้ คำตอบก็อาจจะเป็นเพราะว่ายูไนเต็ดไม่เสมอเลยครับคือ มันไม่มีนัดที่แบบเฮ้ยแบ่งไปทีมละแต้มแล้วก็ขึ้นมาแต้มหนึ่งคือแพ้ก็แพ้ไปเลยชนะก็ชนะไปเลยนะฮะ ก็เลยขึ้นมาอยู่ที่6แต่จุดที่ต้องติงซะหน่อยครับที่ต้องปรับแก้ก็คือ คุณลองสังเกตจำนวนประตูที่ยิงได้นะฮะ คือ top 10 เนี่ยเขายิงกัน20 up หมดเอาแค่8อันดับแรกเนี่ยก็ยิง25ลูก up กันหมดนะฮะมีแค่เวสต์แฮมทีมเดียวที่ประตูได้เสียติดลบ นอกจากยูไนเต็ดที่ตอนนี้ประตูได้เสียติดลบ3และยูไนเต็ดยิงได้แค่13ประตูนะฮะ เสียไป16อย่างที่บอกไปนะครับโอเคอันดับมันขึ้นมาได้จริง มันเป็นความหวังเว้ยว่าตอนนี้เราห่างจากกลุ่มนั้นไม่เยอะแต่ก็ต้องเน้นหน่อยละครับในเรื่องของการทำประตู ถ้ายิงประตูได้เยอะขึ้น แล้วก็เสียประตูน้อยลงนะครับ มันจะดีกว่านี้ครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับการอยู่ที่ 6 ของยูไนเต็ดนะครับ คุณมองว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายของพวกเราหรือเปล่า หรือว่าอยากจะคุยประเด็นไหนนะครับ ในคลิปวันนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ฝากท่านใดที่อยากจะ ลงโฆษณาครับ หรือว่าสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับ ก็ฝากและแอดไว้นะครับที่ @talktonat นะครับ ตามที่ปรากฏอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ทั้งหมดคือ 5 ทีปีศาจแดงวันนี้นะครับ หลายท่านติงมาว่าอยากจะให้กระชับมากขึ้นก็พยายามปรับให้เวลามันอยู่ในขอบเขตที่ไม่ยาวมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับคลิปวันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ